อ่ะสวัสดีครับมาคมช่องช่างภคพลออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการถอดประกอบ ปั๊ม power ในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า นะเอ้ย X สาม นะครับ เอ็กซ์ สาม พูดผิด เอ็กซ์ สาม นะครับ เครื่องดีเซลนะฮะ อ่ะไปชมกันเลยครับ อันดับแรกเราก็ต้องถอดขั้วแบตก่อนนะฮะเพื่อที่เราจะต้องถอดไดชาร์จนะฮะ นะ ถอดท่อน้ำ ถอดสายพานเครื่อง เราต้องเอาไดชาร์จออกมาก่อนนะฮะ แล้วเราก็ เอาคอมแอร์ออกนะฮะไม่ต้องถอดท่อแอร์นะเอาคอมแอร์ไปไว้ตรงนู้นนะฮะ ไปเก็บไว้ก่อน แล้วก็ถอดน็อตปั๊ม power สองตัว นี่ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ถอดท่อน้ำมัน power ออกนะฮะ เบอร์สิบเจ็ดกับ ท่อยาง ที่มาจากกระป๋องปั๊มกระป๋อง power นะฮะ นี่ก็เป็นหน้าตา ปั๊ม power นะฮะ ก็คล้ายกันแต่ว่าแค่ท่ออันนี้มันคนละด้าน เดี๋ยวเราจะทำการ กลับท่อยางเอานะจะง่ายกว่า มันค่อนข้างจะหายากนะครับไอตัวปั๊ม power เอ็กซ์ สาม เนี่ย แต่ไม่มีปัญหาครับผมก็สามารถที่จะ หามาได้นะครับ ตัวมันจะที่หามาได้ในตัวมันจะใหญ่กว่าด้วยนะ ดูมันจะใหญ่กว่านิดนึง แต่คิดว่าน่าจะใส่ได้ อืมนี่ก็คือ วิธีการถอดปั๊ม power บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องช่างภคพลออโต้เซอร์วิสครับ